สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบ้านเขาเมืองเราทุกท่านครับ วันนี้จิตรเกษมงามนินอาจารย์หลังมาคุยสบายๆ ประจำวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันเสาร์สบายๆครับ ก็อยากจะ ลองเปลี่ยนบรรยากาศ มาโพสต์ Facebook นะฮะแบบเป็นเสียง แทนการเขียนบ้างนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวนี้ สายตาก็ยาว ตัวมือก็ใหญ่นะฮะ มองจอโทรศัพท์นี่เวลาจะโพสต์อะไรก็ลำบากนะครับ แล้วก็ลืมลืมนู่นลืมนี่ด้วยนะครับ วันนี้ก็คุยกันสบายๆครับ ตอบคำถามเพื่อนๆว่าใน รอบที่ผ่านมานะฮะ หลังจากที่ผมได้ ทำ คลิปลง YouTube แล้วก็เปิด YouTube Channel บ้านเขาเมืองเราไปสัก สองสาม อาทิตย์เนี่ยนะฮะ ก็มีคำแนะนำมีคำถามมา หลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับ อันแรกเพื่อนๆบอกว่าถามมาบอกว่าอาจารย์หลังทำคลิป YouTube มาเนี่ยนะฮะ ไหนๆก็เป็น YouTube แล้วเนี่ยทำไมไม่ใส่ ภาพเคลื่อนไหวของอาจารย์หลังลงไปด้วยนะหมายความว่าถ่ายระหว่างที่พูดเนี่ยถ่ายวิดีโอลงไปด้วยนะครับ อ๋อได้ครับไม่มีปัญหาครับมาเพราะว่า เอ่อ <coughs> ไม่ไม่ไม่อยากจะปกปิดหน้าตาเท่าไหร่นะฮะเพียงแต่ว่า อยากจะ ตื่นมาหรือเวลาคิดอยากจะพูดก็อยากจะพูดเลยนะฮะแต่ว่าถ้าทำเป็นคลิปวิดีโอเนี่ยมันต้องไปแต่งหน้าแต่งตาแต่งตัวไงนะฮะผมกระเซิงหรือหน้าตาไม่หล่ออะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะทำให้ท่านผู้ฟังเสียอรรถรสได้นะครับก็อยากให้ แต่ว่าเวลามันนึกอยากจะคุยเรื่องอะไรหรือจะโพสอะไรเนี่ยบางทีมันไม่ต้องไปรอแต่งหน้าไงเดี๋ยวลืมนะฮะก็เปิดคอมพิวเตอร์ เปิดไมโครโฟนพูดเลยนะครับแล้วก็โพสต์เลยก็ก็เลยอยากจะทำให้มันง่ายๆประมาณนั้นนะครับแต่ก็ เดี๋ยวจะพยายามครับเดี๋ยวจะไปหาซื้อเครื่องวิดีโอ ตัดต่อมาด้วยนะครับเพราะว่าตั้งใจอยู่แล้วว่าในคลิป วิชาการ ที่หลายๆคลิปที่ทำเนี่ยมันน่าจะมีเอา insert พวกภาพวิดีโอต่างๆจากที่ต่างๆเนี่ยมาให้เห็นภาพด้วยนะครับก็ รอครับรอฟังต่อไปนะครับก็อยากจะชวนเพื่อนๆไป เยี่ยมชม YouTube Channel บ้านเขาเมืองเราที่ผม ครีเอทไว้ด้วยนะครับก็ ในนั้นก็จะแบ่ง วิดีโอหรือคลิปเนี่ยหรือไฟล์เสียงเป็นหมวดหมู่เป็นเรื่องๆหลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับ มีท่านผู้ฟังเพื่อนๆก็แนะนำส่งข้อความแนะนำมาใน Facebook นะฮะแล้วก็ใน ข้อความใน YouTube ด้วยบอกว่า อาจารย์หลังอยากให้อาจารย์หลังคุยเรื่องการใช้ชีวิตในต่างแดน เวลาอยู่เมืองนอกเนี่ยฮะใช้ มีอะไรที่น่าสนใจ นะมีเกร็ดการใช้ชีวิตตรงนั้นตรงนี้ เมื่อเทียบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับบ้านเมืองเราเนี่ยถ้าเป็นที่เมืองนอกเนี่ยประชาชนเขา เป็นยังไงนะฮะในอย่างเช่นในช่วงนี้ เดือนพฤษภาคมเนี่ยในอย่างอังกฤษเขาจะเป็นยังไง นักเรียนนักศึกษาเขาทำอะไรกันอยู่แล้วก็ อย่างเรื่องโควิด ในสภาวะการแพร่ระบาดโควิดเนี่ย เขาใช้ชีวิตกันอย่างไรมีการไปหาหงอาหารซื้อกับข้องกับข้าวลำบากเหมือนคนไทยไหมอะไรทำนองเนี้ยผมเองก็ยังมีเพื่อนมีรุ่นน้อง ที่เรียนจบแล้วก็ใช้ชีวิตคือตั้งรกรากอยู่อังกฤษหลายคนนะฮะก็เดี๋ยวผมจะ เอ่อก็น่าสนใจเดี๋ยวผม create playlist ชีวิตในต่างแดนนะที่อยู่ใน channel บ้านเขาเมืองเราอีกอันหนึ่งเลยนะครับ ก็ จะได้นำภาพ เก่าๆที่เคยเดินทางหรือเคยใช้ชีวิตอยู่ รวมถึงภาพใหม่ๆของรุ่นน้องรุ่นน้อง นะฮะต่างๆเนี่ยมา มาโชว์กันนะฮะมาเล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อเป็น บทเรียนเป็นอุทาหรณ์หรือเป็น ข้อมูลเปรียบเทียบละกันนะครับ นอกจากนั้นใน channel บ้านเขาเมืองเราเนี่ยผมยังมี playlist ทางด้านดาวอังคารอันนี้ก็ทำไปหลายคลิปแล้วนะฮะเพราะว่าเห็นว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่อเมริกากับจีนแข่งขันกันอย่าง ดุเดือดที่ จะไปดาวอังคารจริงๆไม่ใช่แค่ดาวอังคารนะฮะ อเมริกา เนี่ยเอ่อนาซาเขาก็ว่างเว้นจากการเดินทางไปอวกาศมานานมากนะครับเพราะว่าอาจจะส่วนหนึ่งอาจจะแบบว่า ไม่มีคู่แข่งมาหายใจรดต้นคอนะฮะก็สบายๆนะเพราะรัสเซียก็ล่มสลายไปก็ ก็ทำให้กิจการอวกาศของนาซามันไม่ค่อยมี ไม่มีคนมาหายใจรดต้นคอก็ไม่ต้องเร่งรัดมากนะฮะแต่ปัจจุบันจีน นะฮะก็พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับอย่าง ดาวเทียม จี พี เอส เนี่ยจีนก็จะสร้างระบบ จี พี เอส ของจีนเองนะครับ ตัวสถานีอวกาศนานาชาติ ที่มีเป็นห้องทดลองลอยฟ้าแบบของอเมริกาเนี่ยจีนก็เริ่มแล้วนะฮะเริ่มสร้างแล้วส่งไป ส่งชิ้นส่วนไปประกอบอยู่ในอวกาศแล้วนะฮะที่วงโคจรประมาณสามร้อยห้าสิบกิโลเมตรเท่านั้นเองต่ำกว่าของอเมริกาอีกนะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นก็จะไปดวงจันทร์อีกนะฮะ จีนก็ไปดาวอังคารอีกนะฮะแข่งทุกรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้น เอ่อเวลาเราติดตามข้อมูลข่าวสารตรงนี้แล้วเราเห็นภาพใหญ่ว่าสองมหาอำนาจเขาทำอะไรกันอยู่เดี๋ยวเราจะติดตามเรื่องได้อย่างสนุกนะครับผมก็แบ่ง playlist ดาวอังคารไว้เลยอันหนึ่งนะครับกับอีกอันหนึ่งที่อยากจะคุยในอนาคตนะฮะตอนนี้ก็ศึกษาทั้งเรื่องของควอนตัมฟิสิกส์นะฮะว่าด้วย ธรรมชาติของจักรวาลของเราว่าเรามีกำเนิดมาอย่างไรพวกเราจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่นะมันประกอบด้วยอะตอมประกอบด้วยส่วนประกอบของอะตอมอย่างไร นะครับซึ่ง สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ตั้งแต่สมัยก่อนไอน์สไตน์แล้วรวมถึงไอน์สไตน์ ทำวิจัยแล้วก็ค้นคว้าแล้วก็สรุปมา หลายๆความจริงทางธรรมชาติที่มันปรากฏ นะฮะแล้วก็ยืนยันด้วยผลการทดลองต่างๆเนี่ย เวลาอ่านควบคู่กันไปกับคำสอน หรือสิ่งที่พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ค้นพบนะฮะแล้วก็สอนไว้ใน พระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับ ก็รู้สึกว่ามันไปทางเดียวกันนะฮะก็คือ เอ่อความจริงของธรรมชาติในเชิงของพระพุทธศาสนา กับ ปรากฏการณ์ จริงของวัตถุต่างๆในธรรมชาติของจักรวาลเนี่ย มัน มันไปทางในทางเดียวกันซึ่งมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับซึ่ง ผมก็ตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลนะฮะแล้วก็เปิด playlist ทางด้าน Quantum Physics ไว้ซึ่งจะเอามา ข้อมูลพวกนี้มาถ่ายทอดนะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆต่อไปในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้น เชิญไปแวะเวียนไปเยี่ยม Channel YouTube Channel บ้านเขาเมืองเราด้วยนะครับแล้วก็ช่วย Subscribe เพื่อสร้างฐานของสังคมของเราอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่นู่นด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ